ในช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจของหน่วยทหารนะครับที่ได้ให้การช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนกันต่อครับ ไปเริ่มต้นกันที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหกร่วมกับอำเภอคูเมืองจัดกิจกรรมจิตอาสาเก็บเกี่ยวผลผลิตช่วยเหลือประชาชน
ผลิตช่วยเหลือเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรของประชาชนในพื้นที่ตำบลปะเคียบจนเกิดความเสียหายกรมทหารบกที่ยี่สิบหกนำกำลังเข้าช่วยเหลือนายจรูญเกตไทยสงฆ์อายุ
ผู้ประสบอุทกภัยซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกหนัก และทำให้น้ำท่วมในลำน้ำมูลสูงขึ้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรของประชาชนในพื้นที่ตำบลปะเคียบ
หกสิบเจ็ดปี ซึ่งอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบหมู่ที่สิบแปดบ้านหนองแสนสุขตำบลปะเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
จนเกิดความเสียหาย โดยเฉพาะนาข้าวซึ่งอยู่ระหว่างเก็บเกี่ยวผลผลิต
ซึ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตได้จำนวนเก้าไร่ ขึ้นจากน้ำที่เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่นา
โดยมณฑลทหารบกที่ยี่สิบหกนำกำลังเข้าช่วยเหลือนายจรูญเกตไทยสงฆ์อายุ หกสิบเจ็ด ปีซึ่งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หมู่ที่ สิบแปด บ้านน้อยแสนสุขตำบลปะเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวจำนวน เก้า ไร่ขึ้นจากน้ำที่เข้าท่วมพื้นที่นาข้าวในขณะนี้ประกอบกับคุณลุงมีโรคประจำตัวเป็นโรคหอบหืดภรรยาป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบบุตรสาวป่วยเป็นโรคไทรอยด์ไม่สามารถช่วยเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวได้อีกทั้งยังไม่มีรายได้อื่นนอกจากผลผลิตข้าวในแต่ละปีเท่านั้น
อายุ หกสิบเจ็ดปี ซึ่งอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบหมู่ที่สิบแปดบ้านหนอง